สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาดูโรโบคอปแท้ญี่ปุ่นกันหน่อย คันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าโคตรพิเศษพิเศษสุดๆ ถ้าใครได้อ่านชื่อคลิปแล้วก็คงพอทราบว่าคันนี้มันคือโรโบคอป10ล้อแท้ญี่ปุ่น นี่ โห ช่างหามาได้นะคันนี้นะ คือต้องบอกว่าคันนี้คือคันแรกที่ผมเห็นนะฮะ ทั้งในรูปแล้วก็ในตัวจริงเลย ของแท้นะครับ ของแท้ ย้ำว่าของแท้ญี่ปุ่นเลยนะ อันนี้นี่ก็จะเป็นรหัสคัสซี FVZ ครับ เครื่องยนต์ก็ 6HK1 Common Rail 260 แรงม้า เทอร์โบไฟฟ้านะครับ แปรผันไฟฟ้า อันนี้ก็ อยู่ที่บ้านของพี่เอซังนะฮะ อันนี้ช่างอ้วนกำลังถอดแบต มาลองให้เราอยู่ อันนี้หัวลาก คันหนึ่งที่ว่าคันนี้มีเจ้าของแล้วใช่ไหมพี่คันนี้ สองเพลานะครับ จาก6ล้อเป็น10ล้อนะ
ไอ้คันนี้เป็นของแท้
อ่ะแท้เหรอ
คันนี้แท้
อ๋อหัวสูงก็จำไม่ได้เลย 405 <laughs> เหรอพี่
ใช่คันนี้450
อ๋อ โทษทีจำไม่ได้โอ้โห โอ้เวลาทำเสร็จแล้วนี่โอ้โหมันขาวสวยดีจริงๆ ขาวสวยอึมดีมาก นี่ใส่แบตละ
เราเอาแบตคันนี้
แบตตัวยาวนี้กี่แอมป์พี่120
แบตน่าจะแบต100ครับอันนี้มัน120มาวางพอสตาร์ทได้
อ๋อ อ๋อ นี่ฮะเรามาดูก่อน ภายนอกครับประมาณนี้ทุกคน หัวโรโบคอป3ใบปัดนะครับ ตัวหน้าตาราง ยังไม่ใช่หน้าครีบแบบตัวปัจจุบันนะฮะไฟหน้าก็เหมือนจะเป็นไฟหน้าแบบตัวเดียวกับ36นะ36บ้านเราอะพวก240 300แล้วก็36ประมาณเนี้ย แล้วก็อันนี้เนี่ย ฮะประตูข้างนะฮะ ประตูก็ไฟฟ้าแหละตามสไตล์โรโบคอปนอก แล้วก็มีโชว์น่องนะครับ ภายในก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวค่อยดู คือคันนี้เนี่ยเขาส่งมาให้พี่เอซังประกอบนะครับ บันได2ขั้น โอ้ย เนี่ย พี่ยกหัวหน่อยได้ปะ เราให้พี่อ้วนยกหัวให้ดูหน่อยครับ เครนยูนิค5ตัน2ปลอก ยกไฟฟ้านะครับ หัวสปริงด้วยนะ หัวสปริงด้วย นี่ 6HK ครับ 6 สูบ นะ เครื่องยนต์ Isuzu 6HK1 ครับ ตัวนี้เนี่ยรุ่นเดียวกับ ที่ วางอยู่ใน FTR 240 บ้านเรา หรือว่าจะเป็นพวก 300 บ้านเรานะฮะ Isuzu 6HK เสื้อดำนะครับ เป็นตัวเสื้อดำเทอร์โบแปรผันไฟฟ้านะ นี่ ดูเครื่องฝั่งนี้กัน260 PS ที่ 2,400 รอบนะครับ นี่คือพละกำลังของเครื่องยนต์เขา ก็จะประมาณนี้ครับ 6HK 240 นะ 260
เอาลงนะหัวจะได้เงียบหน่อย
6HK ได้เลยครับ แหนบหน้า3แผ่นนะครับ แล้วก็กันโครงหน้าด้วย รหัสคัสซีเขานะครับก็ตามหัวเก่งเลย หรือว่าตรงคัสซีเหรอ นี่ไง FVZ34 เบรกเขานะครับก็จะเป็นเบรกแห้งเบรกแห้งหน้าแล้วหลังเลย ดุมหน้าเนี่ยเดี๋ยว ดูดุมเลยกัน เนี่ยนี่คือล้อหน้าเขาล้อหน้านี่ก็จะเป็น10น็อตนะครับ10น็อตมาเลยนะ หน้า10น็อตเบรกแห้งนะครับ ขนาดยางนี่ก็ 255/70 R 22.5 ยางแก้มเตี้ยนะครับ อันนี้ที่มานี่ก็จะเป็นยางบิดโตนลายสโน W985 10น็อต10น็อต เบรกแห้ง ถังลมนะครับ อันนี้ก็เกียร์ธรรมดาเนาะ น่าจะประมาณ7เกียร์6เกียร์เหรอ พี่กี่เกียร์เนี่ย6เกียร์7เกียร์6เกียร์2เพลานะครับ10ล้อ2เพลา10ล้อแท่นเตี้ย2เพลา6x4นะครับ แพหลัง isuzu เนี่ยฮะ หน้า10น็อตหลัง8น็อต เนี่ยนะ เขาก็ส่องเพลา ขอบ 19.5 ครับขนาดยางนี่ก็ 245/70 R 19.5 8น็อตนะครับแก้มเตี้ยเหมือนกัน แก้มเตี้ยหน้าหลังเลย เนี่ยครับ10ล้อสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นสไตล์ ก็จะประมาณนี้ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นหม้อลม หม้อลม2ชั้นนะครับตัวเนี้ย ส่วนข้างหน้าหม้อลมชั้นเดียว หม้อลม2ชั้นนี่ก็ คือมันจะล็อกเบรกได้ไงมีถังลมหลังด้วยนะครับ แล้วก็จะมี อันนี้ด้วยอ่ะ เนี่ย ไอตัวเนี้ย มันเป็นขาแบบขาง้าไม่รู้ว่าเป็นระบบอะไร เนี่ยครับ เบรกแห้ง เบรกแห้งเต็มระบบ พี่ว่าอันเนี้ยช่วงล่างเนี่ย มันเล็กกว่าพวกกิก้าไหม
เดก้าแบบไหนนะครับ
ไอ้มันเล็กกว่าพวกกิก้าแท่นเตี้ย12ล้อป่ะ น่าใหญ่กว่าไหมไอ้นี่เล็กกว่าไหม
น่าจะเท่ากันนะครับ
เท่ากัน
พอๆกันอีซูกับฮีโน่พอๆกันครับ
อืม
แต่เดก้าบ้านเราใหญ่กว่านี้นะ
อืม
อันนี้มันเป็นแท่นเล็กครับเพลาเล็ก
โอ้ ใช่ใช่
พูดง่ายๆว่าเพลามันเท่า6ล้อนะครับแต่ว่ามันจะกว้างกว่า
ออกกว้างกว่า
ครับกว้างกว่าที่มันเป็น10ล้อมันจะพอดีกับหัวไง
อ่า โอ้ อันนี้ช่วงยาวเท่าไหร่พี่เนี่ย ก็ช่วงกระซี
น่าจะ รวมเครนด้วยน่าจะ6.50 เมตรหรือเปล่า
แอดบูครับ อันนี้ก็จะเป็นเครน ยูนิค5 ตันครับ นี่ PTO ปั่นเครนนะครับปั่นปั๊มเครน อันนี้ก็ระบบบำบัดไอเสียเขานะครับหม้อแคท เป็นกระป๋องแคทลูกใหญ่มากแล้วก็อันนี้ AdBlue ถังเก็บ AdBlue นี่ก็เป็นน้ำยา มีส่วนผสมของยูเรียนะครับ ช่วยให้ คุณภาพไอเสียเนี่ย มันเบาลง
กุญแจมันจะเป็นรีโมทด้วยนะพี่คันนี้
จะรีโมทนะ
นี่มันล็อกได้แบบนี้ เนี่ยพอล็อกมันก็
โอ้โห
นี่นะ
อย่างเท่อะ
เปิด กดเปิดได้
โอ้โหกุญแจรีโมทมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับอันนี้
ของเดิมมันเลย
เบาะลมนะครับ นี่ดูข้างบนกัน
แต่สภาพมันยังไม่ได้เก็บทำความสะอาด
สภาพเดิมๆมาจากญี่ปุ่นนะพี่นะ
<laughs>
เนี่ยประมาณเนี้ยครับให้ดูคร่าวๆ ผ้าม่านครับ
พวกจอพวกอะไรน่าจะใช้ได้หมดนะพี่นะ
พวก
นั่น
อ๋อเนี่ยนะ
ครับแต่ว่าสายเหมือนไม่ได้ต่อเฉย
มันเป็นจอถอยไงพี่ถอย
มีกล้องหลังด้วยนะรู้สึกอะ ข้างหลังนู่น
กล้องหลัง มีกล้องหลังด้วย
ครับ
อ๋อ ไม่ใช่ปะ ตรงไหนลูกเนี่ยเหรอพี่เหรอ
มันต้องใช้ได้หมดนะครับ
อ๋อนี่อ๋อมีที่เปิดปิด
ครับนี่ปิด
โอ้ แน่นอนเลย
เราไม่กล้าต่อมันต้องให้ช่างไฟเขาต่อ
โอ้ โหนี่ ไอ้ท่อแคทเขาเนี่ยไม่ได้มีแค่ตรงนี้ตรงเดียว มันมีอันนี่เลยเนี่ยโอ้โห คงอั้นน่าดูเลยพี่ มันอั้นเลยเนี่ย
มีถังแอดบูด้วยรุ่นใหม่แล้วไง
หายากหายาก เพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละปกติเห็นแต่ไอ้10ล้อฮีโน่10ล้อแคะฮีโน่ ซึ่งจะเป็นรหัสพวกGK8J นะครับ
คัสซีมันก็เป็น FVZ เลยนะ
FVZ ก็คือเป็น10ล้อ2เพลา
10 ล้อสองเพลาเลยนั่นนะ
บ้านเราก็ใช้รหัสนี้เหมือนกันครับ FVZ 240 หรือว่า FVZ 300 นะครับแต่ว่าช่วงล่างบ้านเราใหญ่กว่านี้
ใช่ครับใหญ่กว่านี้ แต่คานหน้าน่าจะเท่ากันนะครับ
เพราะ10 ล้อเหมือนกัน
ช่วงล่างข้างหลังมันจะใหญ่กว่า
เนี่ยฮะ คันนี้มีเจ้าของแล้วถูกไหมครับอันนี้
น่าจะยังครับ
ก็ยังแต่ว่าน่าจะไม่นานละดูทรงแล้ว มีคนลุมจีบอยู่มากมายคันนี้ นะ คันนี้น่าจะยังไม่มีเจ้าของนะครับแต่ว่าตอนนี้นี่มีคนลุมจีบอยู่เยอะอยู่เยอะแยะเลยเยอะมากเลย โอเคทุกคนประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ฮะ ก็ฝากด้วยนะครับทั้งสองช่องทางนะทั้งเพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะฮะ @BNT ครับ พี่เอซังเนี่ยเขาก็ จับรถมาขายนะครับรถญี่ปุ่นเนี่ย เขาก็ประมูลจากญี่ปุ่นเลยนะครับอย่างคันนี้เนี่ยก็มีเจ้าของแล้วนะ มีจบไปแล้วคันนี้ อันนี้ก็เป็นหัวลาก700นะครับเครื่อง450เกียร์ AMT ZF 16 Speed นะครับ โอเคทุกคนประมาณนี้นะครับสคริปต์นี้ฮะ เจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ